กราบนมัสการพระอาจารย์พระธีระไร้นามด้วยเสียงเกล้า สวัสดีพี่น้องญาติธรรมทุกท่าน นะคะ ผู้ที่สนใจในเรื่องของ การปฏิบัติเพื่อการหลุดพ้น วันนี้ ดิฉันจะมาเล่าถึงประสบการณ์ ที่ได้ปฏิบัติธรรมมา ดิฉันเริ่มปฏิบัติธรรม ตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โดยปฏิบัติในวัดสายของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ทางสายวัดป่าทางสายพระป่าคือสายหลวงปู่มั่น ตอนปฏิบัตินะคะ ดิฉันก็จะมีการ ให้ทานนี่เป็นเรื่องปกติ เพราะจะใส่บาตรทุกวัน แล้วก็ถือศีล ภาวนาเพื่อให้เกิดปัญญา การถือศีลเนี่ยค่ะ ศีลห้านี่เป็นเรื่องของปกติอยู่แล้ว คราวนี้มีศีลแปด ศีลแปดเนี่ยนะคะ ดิฉันจะปฏิบัติศีลแปด โดยศีลอุโบสถเนี่ย ทุกวันพระ ทีนี้ก็อยากให้มันได้มากยิ่งขึ้น ดิฉันก็เพิ่ม เพิ่มรักษาศีลแปด ในวันที่ ตัวเองเกิด คือวันอังคาร เพราะนั้นในเดือนหนึ่ง ดิฉันก็จะได้ เยอะมากเลยนะคะ วันที่ถือศีลแปด นะคะ เพราะนั้นตรงเนี้ย ความจริงดิฉันก็ทำให้มันเป็นปกติ ส่วนการภาวนา วัดที่ดิฉันไปถือศีลปฏิบัติเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นวัดพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ต้นสายของ เอ่อ หลวงปู่มั่น แล้วมันอยู่ติดบ้านพอดีค่ะ เพราะนั้นมีเวลา ดิฉันก็จะไปศีลอุโบสถตลอด แล้วก็ที่นั่นเขาจะเน้นการปฏิบัติ ก็คือเดินจงกรม นั่งสมาธิ เนสชิก ในวันพระ ก็ทำอย่างนั้นนะคะ แต่ต่อมาเนี่ย ดิฉันก็คิดว่า เออ ปฏิบัติมานานแล้วนะ แต่ดูเหมือนว่า เรายังไม่ก้าวหน้า คือไม่เห็นอะไร คือไม่ ไม่ได้เห็นสภาวะธรรมอะไรนะคะ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ย ก็ เรียนรู้เรื่องปฏิจจสมุปบาทแล้วนะคะ ก็รู้ว่าจริงๆอ่ะไม่มีเราอยู่ในที่ไหนเลย เหมือนพระพุทธเจ้าบอกว่า กรรมอ่ะของเราไม่มีใครทำให้อ่ะ เพราะมันไม่มีคน เราเองก็ไม่มีคน เพราะนั้นเมื่อไรเมื่อ เราไม่ใช่คน ไม่มี ไม่เป็นคนแล้ว กรรมมันจะมาจากไหน ดิฉันคิดว่าเมื่อมันไม่มีประธาน ไม่มีตัวคนทำกรรม แล้วมันจะมีคนรับกรรมได้ยังไง ตอนนั้นดิฉันก็เข้าใจตรงนี้แล้วนะคะ แต่ว่า เมื่อดูแล้วเนี่ย การนั่งสมาธินะคะ บางทีมันก็ทำให้จิตเราสงบ แต่เวลาเราออกไปข้างนอก ไปกระทบกระทั่งกับอะไรเนี่ย บางทีมันก็ปรี๊ดเหมือนกัน เพราะเป็นคน โทสะจริต สูงมาก พอที่พอหลังจากนั้น เมื่อประเมินตัวเองแล้วนะคะว่า เออ เหมือนกับว่าความก้าวหน้าหรือการที่จะหลุดพ้นน่ะ มันไม่ได้เกิดแก่เราเลยในการปฏิบัติมา ดิฉันเคย ลางานนะคะ บวชช่วงเข้าพรรษาเนี่ย ไปปฏิบัติธรรมในเข้าพรรษาเนี่ย ตลอดพรรษาสามเดือน คือลาเหมือนผู้ชายลาบวชอะค่ะ ดิฉันก็ลาอย่างนั้น แต่ว่าสุดท้ายมันก็ยังไม่จบอยู่ดี ดิฉันก็เลย หันเหมาทางการปฏิบัติโดยการเคลื่อนไหว กายเคลื่อนไหวแต่ใจรู้ ตรงนี้ก็ ปฏิบัติไป ทุกลดจริงๆ ทุกลดค่ะ ทุกที่มีอยู่เนี่ย มันลดลงเรื่อยๆ สุดท้ายไม่ใช่สุดท้ายค่ะ ก็ได้บวชชี ในพรรษาอีกสี่เดือน ก็ปฏิบัติเต็มที่ วัดที่ไปบวชนี่ก็เป็นวัดปฏิบัติค่ะ เน้นให้ปฏิบัติอย่างเดียว เคลื่อนไหวใจรู้เนี่ยค่ะ ก็เหมือนกับว่าใจรู้นี่คือการปลุกธาตุรู้ให้ขึ้นมารู้ทุกจังหวะที่เราเคลื่อนไหว ก็ทำให้ สามารถแยกรูปแยกนามได้ คือแรกแยกนี่ไม่ใช่ว่าแยกออกไปให้เห็นเห็นนะคะ คือด้วยความรู้สึกว่ารูปก็คือรูปคือร่างกายทั้งหมดเนี่ยค่ะ เป็นรูป นามก็คือความรู้สึกนึกคิด ตอนนั้นมันเหมือนตัวเองจะตาย ปวดท้องมากจริงๆ เสร็จแล้วมันก็เห็น เห็นว่าไอ้กายนี่มันเฉยนะคะ ข้างในมันปวดจิตมันปวดท้องยังไง ใจนี่มันจะเฉยนิ่งมันไม่ไม่กลัวตายไม่อะไร เวทนาเขาก็เกิดของเขาเอง เราก็ดูมันไป กายก็ส่วนกาย แต่ก็ใจขาดไปเหมือนกันนะ มาฟื้นอีกที ฟื้นในห้องน้ำนั่นแหละค่ะ ก็เลยว่า เออ จริงๆนะ ปฏิบัติมาเราก็เห็นรูปนามมันแยกกัน มันไม่มีอะไรเลย คือ รูปก็รูปนามก็นาม มันไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลย อันนี้คือภายนอกนะคะ การดูภายนอก แล้วต่อมา จิตข้างในมันจะนิ่ง เวลามีปัญหาหรือมีอะไรเข้ามากระทบเราเนี่ย เขาจะไม่ออกมารับอะไรเลย เขาก็จะนิ่งดูเฉยๆอยู่งั้นแหละค่ะ อันนี้คือสิ่งที่เราปฏิบัติได้ แต่ว่าเจอสภาวะที่จิตข้างในมันนิ่ง คือเวลาเพื่อนมาเนี่ยหัวเราะได้อะไรได้ แต่ข้างในมันไม่ออกมาอะไรเลย มันจะเฉยของมัน มันจะรู้เฉยรู้เฉยของมันอยู่อย่างนั้น เราก็เลยไปถาม ครูบาอาจารย์ที่เราเคารพนับถือ ท่านก็ไม่มีสภาวะธรรมอย่างเรา ท่านก็ตอบเราไม่ได้ ดิฉันก็เลยต้องใช้ วิธี ดู YouTube คือดูแอปแดง ดิฉันเลยใช้วิธีดูแอปแดง ดิฉันก็ไปเจอ คฤหัสถ์สอนธรรมท่านหนึ่ง เมื่อเจอคฤหัสถ์สอนธรรม แต่คฤหัสถ์ท่านนี้ท่านเปรียญเก้า ท่านลาออกมาสอนธรรมเพราะธรรมะที่ท่านสอนน่ะ มันง่ายแล้วมันก็ ตรง ปฏิบัติง่าย ดิฉันก็ไปหาท่าน ไปปฏิบัติกับท่านอยู่ สิบวัน พอวันที่เก้าของการปฏิบัติ ดิฉันจะเห็นนะคะว่า ไอ้จิตข้างในที่มันนิ่งเงียบมันหายไปเลยหาตัวหาตนไม่เจอ มันออกไปเป็น หนึ่งเดียวกับ จักรวาล พอจากตรงนั้นมา อาจารย์ก็บอกว่า คุณจิตจบแล้วนะ แต่คุณห้าม พูดธรรมะ ภายในสามปีคุณต้องเก็บตัว ท่านบอกว่าเหตุผลคืออะไรท่านบอกว่า คุณเรียนมาเยอะ รู้ ธรรมะมาเยอะมาก เพราะนั้นการที่คุณจะพูดธรรมะในช่วงสามปีเนี่ย ธรรมะคุณจะไม่สะอาดเพราะคุณจะมีสัญญาเดิมเข้ามาปน ธรรมะคุณจะไม่ออกจากจิตแท้ๆคุณต้องเก็บตัว สามปี แล้วกลับไปนี้คุณไปเรียนรู้ เรื่องการทำงานของขันธ์ห้า ในทุกๆด้าน ตอนนี้ อัตตาอาจจะมีบางๆอยู่ที่ขันธ์ห้าเพราะขันธ์ห้ามันต้องปรุง ดิฉันก็กลับมาแล้วดิฉันก็ปฏิบัติตาม อาจารย์ท่านนี้ท่านบอก แต่ชีวิตช่วงที่จิตจบมันสบายค่ะมันจะเป็นอะไรแบบสบายเบิร์ดเบิร์ดทำงานอะไรก็ได้ใครอะไรยังไงก็มีแต่หัวเราะขยิ้มอะค่ะ แต่มันก็ยังหนักๆอยู่ที่ขันธ์เพราะว่าเรายังต้อง ต้องปรุงต้องใช้ชีวิตอยู่ ตอนนี้นะคะ หลังจากที่กลับมาจากอาจารย์แล้วก็จะท่องเว็บ ก็คือจะ ดูครูบาอาจารย์ที่ท่านสอนธรรม ทั่วๆไปทุกวันค่ะไม่เคยขาดเพราะดิฉันจะอยู่กับธรรมะ มาตลอดตั้งแต่ปีสามเจ็ดไม่เคยไม่ฟังธรรมะแม้แต่วันเดียว ทำตลอดฟังตลอดขับรถก็ฟังอะไรก็ฟังเพราะนั้นมันฟังเยอะมาก อาจารย์เลยบอกว่า คุณจะมีสัทธรรมปฏิรูปถ้าคุณสอนธรรมตอนนี้ธรรมคุณจะเจือด้วยสัญญา ดิฉันก็ปฏิบัติตามครูบาอาจารย์แล้วดิฉันก็ท่องเว็บเสร็จแล้ว วันหนึ่งก็มี ธีร พระไร้นามอ๋อ คำว่าไร้นามเหมือนสิ้นคิดนะเราก็คิดอย่างนี้นะ ธรรมะพระไร้นามแสดงว่าท่าน ไม่มีตัวตนท่านสำเร็จแล้ว ตอนแรกก็ไม่ฟัง ตอนหลังมันเด้งขึ้นมาบ่อยมากเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาก็เลยอ่ะ ฟังสักนิดเถอะ พอฟังแล้วโอ้ ของจริง ใช่เลย ลัดสั้นตรงง่าย แค่นั้นแหละค่ะ ก็ฟังท่านมาเรื่อยๆแล้วไม่ฟังธรรมะของใครเลย จนกระทั่ง ทนไม่ได้ ตอนปฏิบัตินะคะ ดิฉันก็จะมีการให้ทานนี่เป็นเรื่องปกติ เพราะจะใส่บาตรทุกวัน แล้วก็ถือศีล ภาวนาเพื่อให้เกิดปัญญา การถือศีลเนี่ยค่ะ ศีลห้านี่เป็นเรื่องของปกติอยู่แล้ว คราวนี้มีศีลแปด ศีลแปดเนี่ยนะคะ ดิฉันจะปฏิบัติศีลแปด โดยศีลอุโบสถเนี่ย ทุกวันพระ ทีนี้ก็อยากให้มันได้มากยิ่งขึ้น ดิฉันก็เพิ่ม เพิ่มรักษาศีลแปด ในวันที่ตัวเองเกิด คือวันอังคาร เพราะนั้นในเดือนหนึ่ง ดิฉันก็จะได้เยอะมากเลยนะคะ วันที่ถือศีลแปดนะคะ เพราะนั้นตรงเนี้ย ความจริงดิฉันก็ทำให้มันเป็นปกติ ส่วนการภาวนา วัดที่ดิฉันไปถือศีลปฏิบัติเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นวัดพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ต้นสายของ เอ่อ ของปู่มั่น แล้วมันอยู่ติดบ้านพอดีค่ะ เพราะนั้นมีเวลา ดิฉันก็จะไปศีลอุโบสถตลอด แล้วก็ที่นั่นเขาจะเน้นการปฏิบัติ ก็คือเดินจงกรม นั่งสมาธิ เนสชิก ในวันพระ ก็ทำอย่างนั้นนะคะ แต่ต่อมาเนี่ย ดิฉันก็คิดว่า เออ ปฏิบัติมานานแล้วนะ แต่ดูเหมือนว่า เรายังไม่ก้าวหน้า คือไม่เห็นอะไร คือไม่ ไม่ได้เห็นสภาวะธรรมอะไรนะคะ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ย ก็เรียนรู้เรื่องปฏิจจสมุปบาทแล้วนะคะ ก็รู้ว่าจริงๆอ่ะไม่มีเราอยู่ในที่ไหนเลย เหมือนพระพุทธเจ้าบอกว่า กรรมอ่ะของเราไม่มีใครทำให้อ่ะ เพราะมันไม่มีคน เราเองก็ไม่มีคน เพราะนั้นเมื่อไรเมื่อเราไม่ใช่คน ไม่มี ไม่เป็นคนแล้ว กรรมมันจะมาจากไหน ดิฉันคิดว่าเมื่อมันไม่มีประธาน ไม่มีตัวคนทำกรรม แล้วมันจะมีคนรับกรรมได้ยังไง ตอนนั้นดิฉันก็เข้าใจตรงนี้แล้วนะคะ แต่ว่าเมื่อดูแล้วเนี่ย การนั่งสมาธินะคะ บางทีมันก็ทำให้จิตเราสงบ แต่เวลาเราออกไปข้างนอก ไปกระทบกระทั่งกับอะไรเนี่ย บางทีมันก็ปรี๊ดเหมือนกัน เพราะเป็นคนโทสะจริตสูงมาก พอที่พอหลังจากนั้น เมื่อประเมินตัวเองแล้วนะคะว่า เออเหมือนกับว่าความก้าวหน้า หรือการที่จะหลุดพ้นน่ะ มันไม่ได้เกิดแก่เราเลยในการปฏิบัติมา ดิฉันเคย ลางานนะคะบวชช่วงเข้าพรรษาเนี่ย ไปปฏิบัติธรรมในเข้าพรรษาเนี่ย ตลอดพรรษาสามเดือนคือลาเหมือนผู้ชายลาบวชนะคะดิฉันก็ลาอย่างนั้น แต่ว่าสุดท้ายมันก็ยังไม่จบอยู่ดี ดิฉันก็เลย หันเหมาทางการปฏิบัติโดยการเคลื่อนไหว กายเคลื่อนไหวแต่ใจรู้ ตรงนี้ก็ ปฏิบัติไป ทุกลดจริงๆทุกลดค่ะ ทุกที่มีอยู่เนี่ย มันลดลงเรื่อยๆสุดท้ายไม่ใช่สุดท้ายค่ะ ก็ได้บวชชี ในพรรษาอีกสี่เดือนก็ปฏิบัติเต็มที่วัดที่ไปบวชนี่ก็เป็นวัดปฏิบัติค่ะเน้นให้ปฏิบัติอย่างเดียว เคลื่อนไหวใจรู้เนี่ยค่ะ ก็เหมือนกับว่าใจรู้นี่คือการปลุกธาตุรู้ให้ขึ้นมารู้ทุกจังหวะที่เราเคลื่อนไหว ก็ทำให้ สามารถแยกรูปแยกนามได้ คือแยกแยกนี่ไม่ใช่ว่าแยกออกไปให้เห็นเห็นนะคะ คือด้วยความรู้สึกว่ารูปก็คือรูปคือร่างกายทั้งหมดเนี่ยค่ะเป็นรูป นามก็คือความรู้สึกนึกคิดตอนนั้นมันเหมือนตัวเองจะตายปวดท้องมากดิฉันก็ปฏิบัติตามครูบาอาจารย์แล้วก็ดิฉันก็ท่องเว็บเสร็จแล้ว วันหนึ่งก็มี ธีระ พระไร้นามอ๋อ คำว่าไร้นามเหมือนสิ้นคิดนะเราก็คิดอย่างนี้นะ ธรรมะพระไร้นามแสดงว่าท่าน ไม่มีตัวตนท่านสำเร็จแล้ว ตอนแรกก็ไม่ฟัง ตอนหลังมันเด้งขึ้นมาบ่อยมากเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาก็เลยอ่ะ ฟังสักนิดเถอะ พอฟังแล้วโอ้ ของจริง ใช่เลย ลัดสั้นตรงง่าย แค่นั้นแหละค่ะ ก็ฟังท่านมาเรื่อยๆแล้วไม่ฟังธรรมะของใครเลย จนกระทั่ง ทนไม่ได้ต้องแอดเข้าไปในปัญญาเก้า เพราะตอนนั้นฉันอธิษฐานไงคะว่าถ้าลูกจบกิจแล้วเนี่ย ทางใจมันจบแล้วเนี่ยดิฉันจะได้ช่วยพระพุทธศาสนาได้ยังไงช่วยศาสนาได้ยังไงขอให้พระพุทธองค์ท่าน ชี้นำทาง พอมาเจออาจารย์ดิฉันก็ว่าอ่ะ มันจะสามปีแล้วพอดีหรือจะเป็นทางนี้ที่เราจะได้ ช่วยจรรโลงพระพุทธศาสนา ให้ยั่งยืนให้ก้าวหน้าต่อไปดิฉันก็เลยแอดเข้าไปในปัญญาเก้าก็เจอน้องสุนันทา น้องสุนันทาก็ถาม พี่จะเข้ามาทำอะไร พี่ต้องการมาช่วยงานพระอาจารย์ค่ะ พระอาจารย์จะมีอะไรให้ช่วยบ้าง พี่ก็อยากเข้ามา สุนันทาก็เลยส่งเข้ามา พบพระอาจารย์ พระอาจารย์ก็สอนกรุณาสอนของเล่นให้ก็สนุกดีนะคะของเล่นที่พระอาจารย์สอนให้เพราะไม่เคยเหมือนกันเพราะแต่ก่อนคิดว่ากสิณเป็นเรื่องยากกันนะ ต้องเพ่งโน่นเพ่งนี่เพ่ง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  เพ่งจนมันใหญ่มันเล็กมันทำอะไรได้สารพัดแต่มาเรียนกสิณของพระอาจารย์มันง่ายค่ะ ง่ายเข้าใจง่ายแล้วก็เสร็จเร็วจบเร็ว แล้วก็เห็น เห็นจริงด้วยจิต ที่เราไปสัมผัสจิตมันเร็วยิ่งกว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเพราะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่มีประโยชน์มาก นะคะ เพราะฉะนั้น ธรรมะของพระอาจารย์เนี่ยค่ะพอดิฉันมาเจอแล้วดิฉันออกไม่ได้เลย <laughs> ดิฉันต้องฟังท่านทุกวัน ฟังไปแล้วน้ำตาคลอค่ะเพราะมันเป็นเรื่องแก่นของธรรมะทั้งนั้นเลย มีอยู่วันหนึ่ง ฟังไปแล้วน้ำตาค่ะมันเอิ่มเออแล้วไอ้อัตตาที่มันอยู่ในขันธ์ห้าเนี่ยค่ะที่มันบางๆอยู่ตัวตนที่ยังอยู่ในขันธ์ห้าที่บางๆมันหลุดปุ๊บไปจาก ร่างกาย เพราะใจเราไม่ใจเรามันจบไปแล้วนะแต่นี่คือขันธ์ที่มันต้องทำงานเนี่ยมันก็ต้องมี มีอัตตาอยู่บ้างเพราะเราต้องปรุงต้องใช้ใน กิจวัตรประจำวันตลอดใช่ไหมคะในการเลี้ยงหาอาชีพ ก็ร้องไห้พอมันหลุดนะคะมันร้องไห้งาจากอยู่นานมากเลยค่ะ ดิฉันก็เลยเรียนอาจารย์ว่า อัตตามันหายไปแล้วจากตัวตนนี้ แล้วหลังจากนั้นมันจะโล่งค่ะใช้ชีวิตสบาย อะไรเกิด อะไรจะว่ายังไงก็ไม่เป็นไร เพราะเรามีปัญญานะคะปัญญาเห็นทุกอย่างเป็นเรื่อง ตามความเป็นจริง เห็นตามความเป็นจริงเป็นยังไงคะ ตามความเป็นจริงก็คือเห็นว่ารูปก็รูป รูปก็คือร่างกายเนี่ยอีกหน่อยมันก็มีวันแตกสลายไปตามกาลเวลา ใจก็เป็นใจคือจิต ที่มันปรุงแต่งทั้งหลายเนี่ยมันก็ไม่มีเรามันก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้น เขาเป็นของเขามาตั้งแต่ไหนแต่ไรซึ่งไม่มีเราอยู่ในทั้ง รูปทั้งนามนี้เลย นะคะเพราะฉะนั้นอันเนี้ย ก็ทำให้เราเนี่ย ใช้ชีวิตเนี่ยค่ะ ด้วยความสุขด้วยจิตที่เป็นสุข เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ เมื่อดิฉัน ทุกอย่าง มันเป็นอนัตตาหมด พระอาจารย์สอนธรรมะ จากจิตสู่จิต ท่านกระเพื่อมเป็นพลังงานจากจิตบริสุทธิ์ของท่านเนี่ย มาสู่จิตบริสุทธิ์ของเราผู้ฟังธรรมท่าน เพราะฉะนั้น ถ้าเราฟังธรรมะท่านบ่อยๆ โอกาสที่เราจะหลุดพ้นหรือไม่เกิดอีก ใจเราจะหลุดพ้น มันมีสูงมาก เราไม่ต้องไปเพ่งนะคะ เวลาฟังไม่ต้องเพ่งฟังไม่ต้องจ้องฟัง ฟังไปเรื่อยๆ ให้จิตเขาทำงานเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็ทำให้เราเนี่ยใช้ชีวิตเนี่ยค่ะ ด้วยความสุข ด้วยจิตที่เป็นสุข เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ เมื่อดิฉันทุกอย่างมันเป็นอนัตตาหมด พระอาจารย์สอนธรรมะจากจิตสู่จิต ท่านกระเพื่อมเป็นพลังงานจากจิตบริสุทธิ์ของท่านเนี่ยมาสู่จิตบริสุทธิ์ของเราผู้ฟังธรรมท่าน เพราะฉะนั้น ถ้าเราฟังธรรมะท่านบ่อยๆ โอกาสที่เราจะหลุดพ้นหรือไม่เกิดอีก ใจเราจะหลุดพ้น มันมีสูงมาก เราไม่ต้องไปเพ่งนะคะ เวลาฟังไม่ต้องเพ่งฟังไม่ต้องจ้องฟัง ฟังไปเรื่อยๆ ให้จิตเขาทำงานของเขาเอง ท่านทั้งหลาย ถ้าท่านใดอยากจะพ้นทุกข์ ขอให้ท่านเปิดใจมาฟังธรรมะของพระอาจารย์ พระธีระไร้นามนะคะ ท่านสอนแบบจิตสู่จิตอย่างที่ว่านะคะ คือจิตของท่านเนี่ยบริสุทธิ์จิตก็คือธาตุใสๆบริสุทธิ์ไม่มีไปไม่มีมา มีแต่รู้เฉยๆนะคะ จิตตัวเนี้ยมันเป็นพลังงาน มันจะกระเพื่อมจากจิตของท่านเนี่ยมาสู่จิตของเรา เมื่อจิตของท่านใส จิตผู้ฟังที่น้อมฟังท่านตามท่านเนี่ย มันก็จะใสเหมือนกัน เห็นไหมคะ ง่ายไหม ไม่ต้องไปไหนเลยค่ะ ไม่ต้องแบกกดสะพายย่ามหรือสะพายเอ่อเต็นท์ไปหานอนที่ไหนเลย ไม่ต้อง อยู่ที่บ้าน ทำหน้าที่เลี้ยงลูกหลานเลี้ยงสามีเลี้ยงภรรยามีหน้าที่อะไรก็ทำค่ะอยู่บ้าน มีโทรศัพท์เครื่องเดียวก็ใช้ได้ ธรรมะท่านไม่ต้องเสียตังค์สักบาท เป็นธรรมะที่ใช้ระบบโซเชียลในการทำ มีโทรศัพท์เครื่องเดียวค่ะ ท่านก็เปิดเข้าไป ถ้าท่านสนใจนะคะ ท่านก็แอดมาในปัญญาเก้า แล้วจะมีคนนำท่านไปพบพระอาจารย์เอง ทีมของเรามีความพร้อมสูงมากนะคะ เพราะฉะนั้นอยากเชิญชวนให้ทุกท่านเข้ามา แต่ก่อนที่ท่านจะฟังธรรมพระอาจารย์นะคะ ท่านต้องตั้งสัจจะค่ะ มันต้องมีวิธีการตั้งสัจจะ คือการให้ทำให้บารมีของเราเนี่ย หรือกำลังใจของเราเนี่ย มันเต็มมาก่อน เราถึงจะมาฟังธรรมะขั้นละเอียดที่พระอาจารย์สอนได้ พระอาจารย์สอนเรื่องอนัตตา ทุกอย่างเป็นอนัตตา สัพเพธัมมาอนัตตาติ ท่านทั้งหลาย ถ้าท่านฟังธรรมพระอาจารย์แล้วนะคะ ท่านตั้งสัจจะทุกวัน ขอพระพุทธเจ้าทุกพระองค์เป็นพยาน นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าจะหมั่นฟังธรรมะนี้ ให้เห็นว่า ความคิดนึกอารมณ์ และอาการรับรู้ต่างๆ ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา ไม่ควรไปยึดมั่นถือมั่น เมื่อรู้ธรรมะนี้แล้ว จะบอกต่อลูกหลานคนรู้จัก ให้หมั่นฟังธรรมะนี้ ให้เห็นว่ารูปนามเนี่ยเรายึดมันไม่ได้ เพราะมันเป็นเรื่องของธรรมชาติ เพราะการยึดทำให้เกิดทุกข์ ทำให้เกิดวัฏฏะ และจะขอเกิดชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย จะไม่มาเกิดอีก และจะช่วยพระอาจารย์ หรือสัตว์ขนสัตว์ให้หมดไม่ให้เหลือ จนกว่าชีวิตนี้จะหาไม่สาธุ สาธุ สาธุ ขอให้ทุกท่านเจริญในธรรมนะคะ สาธุค่ะ
ขอพระพุทธเจ้าทุกพระองค์เป็นพยาน นับแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าจะหมั่นฟังธรรมะนี้ จะตื่นรู้อยู่ภายใน จะเห็นความคิดนึกอารมณ์ และอาการรู้ เป็นธรรมชาติ ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของของเรา จะไม่ยึดมั่นถือมั่น ในอาการใดๆ จะไม่เกิดอีก ชาตินี้จะเป็นชาติสุดท้าย เมื่อรู้แจ้งธรรมแล้ว จะบอกสอนลูกหลาน คนรู้จักให้ตื่นรู้อยู่ภายใน ไม่หลงยึดความคิดนึกอารมณ์ ตราบจนสิ้นลม เป็นพุทธบูชา สาธุ สาธุ สาธุ
หากท่านสนใจธรรมะเพื่อการตื่นรู้ดูจิต พ้นทุกข์ได้เพราะรู้ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ไอ ดี ไลน์ แอทปัญญาเก้าได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ Thank you for watching.